โย่สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเองนะครับ เบนซ์คุงในช่อง ของผมเองนะ วันนี้ผมจะมาเล่นไหมครับ ต่อสู้กับ iron golem นะครับ มาดูจะได้เสียเวลานะครับ ตัดคลิปแป๊บ นี่ไงครับ มาไงดี นี่ก่อนว่าโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ลงลง ลง ลงนี่ ดีมากครับ ตอนนี้เฟซแป๊บต่อขอปรับเช้าก่อน โอเค เช้าละ เอฟเฟกต์ ทับ เอฟเฟกต์ เอ็นสกู8755 Resistance แค่ Resistance ก็พอแล้วครับ Resistance 1 2 3 4 5 6 7 8 9 True ครับ แล้วก็เอา ทับ Effect String String 1 String 2 String True ดีกว่านะครับ99 True ผมไม่ได้ <laughs> ต้องส่ง True ก่อน Effect สตริง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เรียบร้อยโอเคครับ แล้วปรับหมดแล้วนะครับผม ขี้เกียจพิมพ์ละ กด นี่เลยนะครับผม เซฟนะครับ นี่ครับ คือกล่องผมเองนะครับ เจ็บ <laughs> เจ็บมัวละ มันจะเรียบร้อยแล้วครับ มันไม่ได้เราคลิปมานานแล้ว มา เต็ม พอแล้วครับผม ไม่เห็นสู้เลย กาก ทุกคนครับรอบนี้ผม โอ้ ไม่ไหวละ วันนี้ผมขี้เกียจแล้วนะครับ ขี้เกียจมากเลย เดี๋ยวอันก็เข้าไปดู stream คือผมไม่ว่างเลย stream เอา ชอบเฟรนคามอ่ะ เฮ้ย จบแล้ว โอเค นะครับ เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้วันไหนก็ที่ผมว่างนะ วันนี้ก็ผมก็ไปเรียนละ เจอกันบายครับ เย้ เจอกันใหม่นะครับผมบายครับ